สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝ้ายอีกครั้งนะคะ ที่ช่อง Faii Sales Benz วันนี้ฝ้ายจะพาทุกท่านนะคะ มาชมรถยนต์สปอร์ตคูเป้ สอง ประตู ที่เป็นรถในฝันของใครหลายๆคน นั่นก็คือ Mercedes-Benz E สองร้อย Coupe AMG Dynamic ในราคา สี่ล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทคันนี้ค่ะ รุ่นนี้เป็นการตกแต่งแบบ เอ เอ็ม จี Body Styling ที่ให้กระจังหน้าแบบ Diamond Grille พร้อมตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดูสวยสปอร์ตเท่สุดๆ ไฟหน้าเป็นแบบ Multi Beam นอกจากดีไซน์ที่สวยดูดีแบบนี้แล้ว ต้องบอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้เขาเลี้ยวโค้งตามองศาของพวงมาลัยอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นไฟที่ดีที่สุดจาก Mercedes-Benz เลยค่ะ แน่นอนค่ะสำหรับรถยนต์ Mercedes-Benz รุ่นใหม่ๆนะคะ ฝากระโปรงหน้าจะเป็นแบบ Power Dome ที่ทำให้รถเนี่ยดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับล้อแม็กก็จะเป็นขอบ สิบเก้า ค่ะ มาพร้อมกับยางรันแฟต แล้วก็มีคาลิเปอร์เบรกนะคะ สีเทาดูสวยๆแบบนี้ค่ะ ไฟท้ายนะคะก็จะมาด้วยดีไซน์ที่ดูสปอร์ต แล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ ซึ่งด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าหลังคาเขาก็จะ slope ลงตามสไตล์รถสปอร์ตคูเป้ที่ให้ความหรูหราแล้วก็ดูทันสมัยมากๆเลยค่ะ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะคะ สามารถเปิดตรงสัญลักษณ์ Mercedes-Benz หรือว่าใช้เท้าสอดโดยไม่ต้องใช้มือได้ เราเรียกกันว่าระบบ Hand Free Access ค่ะ พื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างเลยนะคะ สามารถใส่ถุงกอล์ฟได้สบายๆเลย แล้วยังพับเบาะลงไปนะคะ เพื่อให้มันกว้างขึ้นกว่านี้ได้อีกด้วยค่ะ ประตูนะคะเป็นแบบ Keyless Go ค่ะ สามารถเปิดได้โดยไม่ต้องใช้มือ สำหรับกระจกนะคะ จะเห็นว่าเป็นแบบไร้ขอบนะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่า Frameless ค่ะ จะเป็นเอกลักษณ์ของรถสปอร์ตคูเป้เลยค่ะ เบาะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารค่ะ มาพร้อมกับ Memory Seats ค่ะ และนี่ก็คือภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้จริงนะคะ แล้วมาพร้อมกับไฟ Ambient Light นะคะ ที่ปรับได้ทั้งหมด หกสิบสี่ เฉดสี อยู่รวมๆกันแล้วเนี่ยดูสวยหรูหรามากเลยค่ะ ระบบเครื่องเสียงนะคะ ก็ให้มาเป็น Burmester ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องเสียงที่ดีที่สุดอีกด้วยค่ะ หน้าจอนะคะเป็นแบบ Wide Screen Cockpit ค่ะ ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว สามารถทัชสกรีนได้มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ค่ะ ระบบแอร์นะคะเป็นแบบ Thermatic ค่ะ ซึ่งสามารถปรับอุณหภูมิได้ สอง โซนนะคะ ทั้งผู้โดยสารและก็ผู้ขับขี่ค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Wireless Charger นะคะ หรือว่าสามารถชาร์จมือถือแบบไร้สายได้ค่ะ สำหรับ Touchpad แบบใหม่นะคะ นอกจากดีไซน์ที่สวยงามแล้วเนี่ย ฝ้ายว่าใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ และไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้เลยนะคะ นั่นก็คือพวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะคะ เป็น มัลติฟังก์ชันแบบสปอร์ตท้ายตัด ซึ่งสามารถปรับไฟฟ้าได้แล้วยังปรับน้ำหนักตามความเร็วรถอีกด้วยนะคะ และนี่ก็คือห้องผู้โดยสารนะคะ จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นรถสปอร์ตคูเป้ สอง ประตู แต่ว่าห้องผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับหลังคา panoramic sunroof ที่ทำให้ภายในรถเนี่ยดูหรูหราขึ้นไปอีกค่ะ มากันที่ขุมพลังเครื่องยนต์บ้างนะคะ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินแถวเรียง สี่ สูบเทอร์โบพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซีซี แรงม้าสูงสุดนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย นะคะ คือ เจ็ดจุดหก วินาที ความเร็วสูงสุดทำได้ สองร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และนี่ก็คือ E สองร้อย Coupe AMG Dynamic ในราคา สี่ล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท อย่าปล่อยให้รถในฝันเป็นเพียงแค่ความฝัน สำหรับท่านใดที่สนใจรถยนต์ Mercedes-Benz สามารถติดต่อฝ้ายได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ